เนี่ยของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ การแบบเขาเรียกว่ายังไงไลฟ์สไตล์อ่าเป็นยังไงนะคะ งั้นขอเรียนเชิญนะคะ คุณอ้อนะคะปิยวดีประประคองทรัพย์นะคะ นักธุรกิจระดับแพลตินัมค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขออนุญาตแชร์สไลด์แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวอยากให้พวกเรานะครับ ผู้นำเนี่ยช่วยแสดงอาการปรบมือให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ไหนลองลองปรบมือให้เกสหน่อยครับ
ขอบคุณ ค่ะแชร์
sound effect ไปไหนอ่ะ
แชร์
อ๋อแชร์สไลด์
ใช่ค่ะ
แชร์ได้ไหม
แชร์ได้ค่ะ
ซาวออกก่อน
แชร์ได้ แชร์ได้ค่ะ โอเค สวัสดีนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ก็วันนี้แอบตื่นเต้นนะคะ เพราะว่านานแล้วที่ไม่ได้มาแชร์เลยนะคะ ก็ กดแปดแปดแปดมาเป็นกำลังใจให้อ้อกันได้นะคะ เออ วันนี้นะคะ อ้อได้มีโอกาสมาพูดเกี่ยวกับงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันนะคะ สไตล์อ้อนะ อ้อจะเล่าเกี่ยวกับสไตล์อ้อเลยนะคะ เออ อ่า ช่วงแนะนำตัวนะคะ ก็สวัสดีค่ะ อ้อนะคะ ปิยวดีประคองทรัพย์ค่ะ อาชีพธุรกิจส่วนตัว อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสามสามีหนึ่ง ถูกแล้ว เออ นะคะ เพราะว่า มีลูกเร็วนิดนึงนะคะ ก็เลยลูกสามคนแล้วนะคะ แต่สามีหนึ่งคน เออ นะคะ อ่า ช่องทางการติดตามนะคะ น้องอ้อขอฝาก Facebook นะคะ หนูอ้อเลิฟซ่า Instagram ก็หนูอ้อเลิฟซ่าได้นะคะ ก็ใครที่อยากเข้ามาดูไลฟ์สไตล์ชีวิตอ้อ การดูการติดตามของอ้อนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดตามได้นะคะ รอรับเพื่อนอยู่นะ เออ ยังไงยังไง อ่า สไลด์นี้นะคะ ก็คือผู้ที่นำพาพบเจอโอกาสที่ดีนะคะ ก็รูปแรกนะคะ ก็เป็นรูปพ่ออ้นกับแม่น้องนะคะ รูปนี้นะคะ สองคนในรูปนี้คือคนที่ ดูแลอ้อ ทำให้อ้อลดน้ำหนักได้ถึง สิบแปด กิโลนะคะ ดูแลอ้อ เป็นทุกอย่างให้อ้อจริงๆ เออ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว สองคนนี้นะคะ อ่า คนที่สองนะคะ แม่กุ๊กนะคะ แม่กุ๊กคือคนที่ สะกิดใจอ้อนะคะ ทำให้อ้อได้อยู่ในธุรกิจนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณแม่กุ๊กนะคะ เออ แล้วก็รูปที่สามนะคะ พี่แซมกับพี่น้ำหวานนะคะ คนนี้ก็ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ที่พี่เอาประสบการณ์ในการทำงานของพี่นะคะ เข้ามาสอนเราใน เข้ามาสอนน้องอ้อนะคะ แล้วก็ทุกคนในห้องนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณบุคคลทั้งห้าคนด้วยนะคะ อ่า ตื่นเต้นอ่า รูปนะคะ ก่อนเจอ InShape นะคะ คือคืออะไรคือดูเจเสื้อสีแดงนี้สิ กำลังขอพรพระอยู่นะ ขอว่าให้เจอสิ่งดีๆ เออ ท่านก็คงจะสงสารประทานพรมาให้อ้อ ก็เลยได้มาเจอโปรแกรมเนาะหน้านี่เครียดมากนะ ดูจากสีหน้าตานี่ไม่ลืมเลย คือลืมไม่ได้มันแก้มมันหลังไว้นะคะ ก็ อ้วนมากก็ไม่คิดว่าอ้อ พอเราไม่ได้มาถึงจุดๆเนี้ยแล้วย้อนไปดูรูปเก่าอะค่ะ มันมันจะเป็นไปได้เลยเหรอว่าแบบทำไมเราปล่อยตัวได้ขนาดนี้ทำไมเราอ้วนได้ขนาดนี้นะคะ เออเนาะ เป็นไงเจเสื้อแดง ภาพพีคมากๆเลยนะคะ อ่า รูปนี้นะคะ เป็นรูปที่ดีใจดูกี่ครั้งก็คือดีใจนะคะ คือวันแรกที่อ้อได้เจอกับแม่น้องเนาะแม่น้องมาหาอ้อที่บ้านนะคะ ก็ ให้สังเกตหน้าอ้อนะคะว่าหน้าอ้อใหญ่กว่าหน้าแม่น้องอีกนะ คือแบบหน้าบานมาก คือแบบ เออ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าคอร์สเราอ่ะจะทำให้น้องอ้อเปลี่ยนมาได้ขนาดนี้เนาะสวยไหมวันนี้อ้อสวยไหมคะ พิมพ์ชมกันได้นะ เออ อ่า พอ อ่า พอเรารู้จักกับโปรแกรมใช่ไหมเราเข้าอ้อเข้าคอร์สทั้งหมดสามหนึ่งคอร์สสามเดือนนะคะสิบสอง week เนาะน้ำหนักอ้อลดได้ทั้งหมดสิบแปดกิโลนะคะ จากผู้หญิงอะค่ะที่ใส่ชุดไทยชุดเนี้ยอ้อหนักหกสิบแปดกิโลนะคะ แล้วก็มาใส่ชุดสีชมพู ชุดนี้เอวบางร่างน้อยชุดนี้นะคะ น้ำหนักเหลืออยู่ที่สี่สิบเก้านะคะ ก็เท่ากับลดไปประมาณ สิบแปด สิบเก้า กิโลนะคะ จากผู้หญิงไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ตอนนี้ค่ะ น้องอ้อสามารถใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอส ได้แล้วนะคะ โอ้ จาก และที่สำคัญ เอวเท่าไหร่รู้ไหม เอวสามสิบสี่อ่ะ ตอนที่อ้วนอ่ะ คือแบบ เออ ปล่อยตัวได้ยังไง ทำไปได้ยังไง แต่วันนี้น้องอ้อเอวยี่สิบสองนะ เออ หายไปหนึ่งฟุต ก็คือหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ หายไปทั้งหมดสิบสองนิ้ว โดยเฉพาะเอวนะคะ ขอขายนิดนึง เพราะว่าภูมิใจกับตัวเองมาก เป็นผู้หญิงเอว เอวมด เออ นะ แล้วก็รูปชุดว่ายน้ำอะค่ะ รูปนี้เนาะ อ้อเป็นคนหนึ่งนะ ที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย ตั้งแต่แบบมีน้องคนแรกขึ้นมาเลยอะค่ะ อ้อก็ขาดความมั่นใจในตัวเองไปเลย ไม่กล้า ไม่กล้าใส่อะไรเลย นอกจากเสื้อยืดกางเกงยีน เวลาไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่พออ้อจบโปรแกรมแล้วอะค่ะ อ้อมั่นใจที่จะกล้าใส่ชุดว่ายน้ำได้ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าชีวิตนี้จะใส่ชุดว่ายน้ำได้ มั่นใจใส่วันพีซก็ได้ทูพีซฉันก็ได้ ฉัน ฉันมั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดเลยเหมือนกันนะคะ แต่วันเนี้ยพออ้อใส่ได้อ้อมีความมั่นใจมากๆนะ ก็ ภูมิใจนะคะ อืม อ่า พอเราผอมแล้ว เราสวยแล้ว เรามั่นใจแล้ว อ้อคือคนคนหนึ่งที่เล่น Facebook ตลอดเวลา อ้อเจอกระจกที่ไหน อ้อโพสเฟซตลอด อ้อผอมไปหนึ่งขีดสองขีดสามขีด อ้อโพสเฟซตลอดว่า เรามีการเปลี่ยนแปลง เพื่อนที่สะเพื่อนที่อยู่ใน Facebook เราอะค่ะ อย่างเช่นพี่วันคนนี้ค่ะ เป็นคนที่แปลกหน้านะคะ แต่อ้อเชื่อว่าพี่วันอะดูอ้ออยู่ใน Facebook นะคะ จนวันนี้ พี่วัน ลดน้ำหนักมาตามตามมาลดน้ำหนักกับอ้อนะคะ พี่วันลดไปเก้ากิโล แถมยังได้มาเป็นหนึ่งสายงานให้อ้อด้วย นะคะ จากการที่พอเราผอมเรามั่นใจเราโพสเฟซบ่อย เขาติดตามเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้มาหนึ่งหนึ่งคนนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสายงานเลยนะคะ พี่วันเข้าคอร์สเป็นคุณแม่ลูกสามเหมือนกันด้วยนะคะ เข้าโปรแกรมสองเดือนลดไปเก้ากิโลนะคะ จากคุณผู้หญิงพุงป่อง พี่วันเป็นผู้หญิงพุงป่องเนาะ ตอนนี้ค่ะเป็น เอล เอส เลยนะคะ ก็ มั่นใจในคอร์สได้เลยว่าคอร์สเราดีและทำทุกคนผอมได้จริงๆนะ เออ และอีกคนนึงอะค่ะ คือพี่สาวน้องอ้อนะคะ พี่สาว คนนี้นะคะ ให้นึกภาพตามหนูนะ พี่สาวคนนี้ค่ะ เป็นผู้หญิงที่ส่วนสูงน้อย เออ ส่วนสูงน้อย แล้วตอนที่เขาอ้วนอ่ะ เขาอ้วนมากๆ พอเขาอ้วนมากๆอ่ะ มันเลยดูตันไปหมดเลย แต่ผู้หญิงคนนี้มีความมั่นใจในตัวเองสูง ต่อให้ฉันจะอ้วนแค่ไหน ฉันก็มีความมั่นใจ เพราะฉันมีหน้าตาที่สวย เขาว่าแบบนั้น แต่เขาก็สวยแหละ เออ เนาะ ทีเนี้ย เขาก็เลยตามน้องอ้อค่ะ มาลดน้ำหนัก เขาลดน้ำหนัก กับโปรแกรมเรานะคะ ไปได้ ยี่สิบเก้า กิโล เนาะ กลายมาเป็นผู้หญิงรูปซ้าย รูปนี้นะคะ แบบ ผอมมากๆ แล้วมีซิกแพคด้วย แล้วลองคิดสภาพดูนะ พอเขาผอมแล้วส่วนสูงน้อยๆของเขาอะค่ะ กลายเป็นผู้หญิงตัวเล็ก น่ารักไปเลย เนาะ เออ ใช่ ไม่น่าเชื่อค่ะพี่ปุ้ย ไม่น่าเชื่อจริงๆ อ่า แล้วมีอีกคนนึง คนนี้อยากขาย คนนี้ค่ะ ชื่อพี่แนท พี่สาวอ้อที่รักมากๆ เนาะ ผู้หญิงคนนี้น้ำหนักจะร้อยกิโลแล้ว ก็คือน้ำหนักแบบ จะแตะสามหลักแล้วอะ แต่วันนี้ค่ะ เขาเข้าคอร์สรักผลิตภัณฑ์มากๆ เขาลดน้ำหนักไปได้จากคอร์สเรานะคะ ทั้งหมด สามสิบห้า กิโล ปัจจุบันวันนี้น้ำหนักวันนี้นะ อยู่ที่ ห้าสิบเก้า กิโล หายไปทั้งหมดสามสิบห้ากิโลอ่ะคือแบบสุดยอดจริงๆอ่ะคือแบบเปลี่ยนไปเลยอะค่ะจากจากผู้หญิงดูหน้าดิคือหน้าเหนื่อยหน้าพร้อมบวกตลอดเวลาเพราะหน้าดูเหนื่อยตลอดเวลาแล้วอ่ะจนมาวันนี้กลายเป็นผู้หญิงแบบร่างบางไปเลยอ่ะไม่น่าเชื่อจริงๆว่าคอร์สเราสามารถทำได้เปลี่ยนได้เนาะอ่าแล้วมาอีกคนหนึ่งนะคะ พี่คนนี้คือพี่ที่ติดตามอ้อใน Facebook เหมือนกันนะคะ พี่คนนี้เป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองไปแล้วเนาะคือใส่ได้แต่เสื้อยืดกับกางเกง เจ เจ อะค่ะกางเกง เจ เจ เนาะไปห้างก็ใส่ เจ เจ ไปไหนก็ใส่ เจ เจ หมดแต่พอวันหนึ่งอะค่ะที่เขาเชื่ออ้อว่าอ้อพาเขาผอมได้เขาเปลี่ยนตัวเองจากการที่เผากางเกง เจ เจ หมดเลยนะคะไม่ใส่แล้วชีวิตนี้ฉันไม่ใส่มันแล้ว เจ เจ เปลี่ยนการแต่งตัวใหม่หมดเลยรูปหน้าเปลี่ยนสวยขึ้นมากๆนะคะก็ได้จากผลลัพธ์จากโปรแกรมของเรานะคะ InShape ของเราเนาะอืมเผาทิ้งมันไปเลย เจ เจ นะคะอ่าพออ้อได้ผอมแล้วมีความมั่นใจแล้วมีคนตามอ้อมาแล้วนะคะอ้อก็เริ่มที่จะเรียนรู้เนาะเรียนรู้ในธุรกิจของเรานะคะตื่นเต้นไหมเออพิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะคะเออผอมแล้วเริ่มเรียนรู้ออฟไลน์ดีใจที่ได้เจอทีมทุกครั้งที่น้องอ้อได้ออกมาเจอทีมนะคะดีใจมากๆดีใจคือเราได้แต่งหน้าแต่งตัวสวยๆขับรถออกมาจากบ้านอันเนี้ยคือความสุขคือดีใจเนาะแล้ววันเนี้ยรูปรูปเนี้ยน้องอ้อจะบอกว่ามันโคตรมีความหมายมากๆเลยนะน้องอ้อจำได้นะคะว่ารูปเนี้ยคือรูปที่ทำให้อ้อตัดสินใจว่าฉันจะอยู่ในธุรกิจนี้อืมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแม่กุ๊กสะกิดใจเออเปิดใจใช่รูปนี้เลยคือเนี่ยแหละรูปนี้เลยนะคะอ่าเนี่ยค่ะการทำงานออฟไลน์นะคะก็คือการได้ออกไปเจอลูกค้าไปเจอ downline ลูกค้า downline การได้ไปคุยได้ไปปิดคอร์สนะคะก็อ้อก็จะทำงานร่วมกับแม่น้องพ่อโอนตลอดเวลานะคะคือพ่อโอนกับแม่น้องทำให้อ้อตลอดเวลาเออนั่นแหละเรามีหน้าที่แค่แต่งตัวสวยๆไปกับแม่แค่นั้นเองนะคะคือความสุขแหละอ่าพอผอมแล้วเริ่มเรียนรู้เราก็จะต้องมีช่วงของการเรียนออนไลน์ทำออนไลน์นะคะเรียนที่เรียนง่ายๆที่ไหนก็เรียนได้ที่ไหนก็ทำได้ดีๆเนาะใช่ไหมใช่เออตอบเองอยู่บ้านนั่งกินเช็คไปด้วยก็เรียนไปได้เออ และอีกรูปหนึ่งอะค่ะ น้องอ้อไปเปลี่ยนยางรถยนต์เนาะ ก็มีซูม เราก็สามารถเปิด MacBook นั่งฟังซูมไปได้ คือไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอะค่ะ เราสามารถเข้าฟังเรียนรู้ได้ทุกทุกที่ ขอแค่มี MacBook iPad โทรศัพท์ และที่สำคัญมีอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถที่จะอยู่ในธุรกิจนี้ได้แล้ว ดีไหม ดี และทุกวันที่สิบห้าเงินเข้าดีไหม ดี เออ ใช่ไหม ใช่ ขออย่างเดียวนะ อยู่ที่ไหนเรียนได้ อยู่ในห้องน้ำก็เรียนได้ แต่อยู่ในห้องน้ำต้องปิดกล้อง ขอแค่นี้เอง เออ เรียนแล้ว เข้าซูมบ่อยๆแล้ว เราได้คำตอบค่ะ อืม น้องก็ได้คำตอบจากธุรกิจนี้เนาะ ได้คำตอบกับตัวเองนะคะ อ่ะ งานนี้ดี ทำได้ทุกที่นี่นะ ใช่ไหม สะกิดใจอ้อ เออ คือแบบ มัน มันดีอ่ะ มัน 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 มันดีจริงๆอ่ะ คืองานอ่ะ มันไม่ได้เยอะเหมือนงาน ที่อื่น คือตอกบัตร เข้ากะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ต้อง แต่แค่คุณมีหน้าที่ทำตัวคุณเองให้สวยในทุกๆวันอ่ะ มัน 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 มันคือความสุขของเราอยู่แล้วด้วย แล้วอีกอย่างคือมัน มันอยู่ที่ไหนก็ทำได้ ไม่ว่าเราจะไปเหนือลงใต้แล้วก็ทำงานนี้ได้ อืม งานนี้ดีสวยไปทำงานไปอ้อชอบ ใช่ไหม ใช่ คืออะไร คือผู้หญิงเราอะค่ะ เกิดมาแล้วอะเนาะ พอเราสวยแล้วมีความมั่นใจแล้วมันได้ทำงานแบบไม่ต้องคิดเยอะ คืองานมันมีแค่แต่งตัวสวยออกไปถ่ายรูป เอามาโพสต์ แค่นี้เองอะ ใครจะไม่ชอบ อ้อคนหนึ่งที่ชอบ เนาะ และที่สำคัญได้เที่ยวด้วย เออ ใครจะไม่ชอบ อ้อก็ชอบ <laughs> เนาะ อ่า นี่นะคะ ก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน แต่ถ้ามีลูกค้าสั่งของ ปิดคอร์ส คุยเคส เราก็สามารถทำได้ตลอดเลยนะคะ อย่าง อย่างอันนี้ลูกค้าต้องการของด่วน อ่ะ เราก็แค่เปิดมาจิ้ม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  สั่งให้ลูกค้าอยู่บนรถแล้วก็ทำได้นะคะ อยู่ร้านกาแฟ ลูกค้านัดคอ ลูกค้าโทรมา เราก็สามารถทำได้ ไม่ ไม่มีอุปสรรค ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ สำหรับงาน InShape ของเรานะคะ เพราะเรามีหน้าที่แค่ดูแลลูกค้า วัด ดูน้ำหนัก ดูอาหาร ให้กำลังใจ อะไรอย่างเงี้ย มันง่ายนิดเดียวเองอะค่ะ แล้วมันก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตเราด้วยนะคะ อืม อ่า รับสินค้าเองบ้าง ส่งให้ลูกค้าที่บ้านบ้างนะคะ งานแค่ก็มีแค่นี้ไปเข็นรถเข็น ไปเข็นรถเข็นไม่ใช่เข็นรถเข็นธรรมดานะ เราต้องแต่งตัวสวยๆไปด้วย เออ มันก็มันก็ง่ายอีกอ่ะ ก็แค่ สวยไปวันๆอ่ะ สวยไปวันๆหมายความว่ามีหน้าที่ทำตัวเองให้ดูดี สวย ผอม เราจะทำอะไรอย่างเงี้ย เรามั่นใจ เออ จะไปไหนก็ไปได้ ทำได้ อยู่ที่ไหน ขอให้ให้เรารักษาตัวเราเองให้คงที่แค่นั้นพอนะคะ คงที่ในเรื่องของความสวยแล้วก็หุ่นเนาะ เอออ่า แค่สวยๆไปรับของเองนะคะ อ่า เรียนงานจาก upline เที่ยวไปเรียนไปนะคะ อย่างนี้ก็คือ อ่ะ คุยงาน อัปเดตงาน ปรึกษางาน สัก สองสาม ชั่วโมง พอคุยเสร็จแล้วไปไหนต่อ ก็นั่งกินกาแฟต่อ ถ่ายรูปต่อ เอาไว้โพสต์งานต่อ แต่งตัวสวยๆ ออกไปถ่ายรูปอย่างเงี้ย งานมันก็มีแค่เนี้ย มันไม่ได้มีอะไรเยอะเลย แล้วเราได้ไปที่แบบ ไปที่ที่เราไม่เคยไป ไปร้านกาแฟที่เราไม่เคยไป เพราะเราต่างแชร์กันว่า เออ ตรงนี้นะ ตรงนั้นสวยนะ ตรงนี้สวยนะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นความสุขมากๆเลยนะคะ เนาะ อันนี้ก็ได้ไปเที่ยว ยิ้มถ่ายรูป แฮปปี้ มีความสุขนะ คุยงานกันแป๊บนึง และที่เหลือก็ ถ่ายรูป ทำกิจกรรม ถ่ายรูป กินกันนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้นะคะ ก็ได้ไปเที่ยว ได้ไปประชุมทีมนะคะ อันนี้ก็ได้มีโอกาสไปกับทีมพี่แซมนะคะ ไปพัทยา ดูสิ ทุกคนในรูปใส่ชุดว่ายน้ำ สวยไหม สวยหุ่นดีกันทุกคนเลยนะคะ ที่สำคัญมีความสุขด้วยจากรูปนี้นะ ดูสิ ดูสวยกันทั้งนั้นเลย สาวๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเราทำงาน ถ้า ถ้าน้องอ้อทำงานธุรกิจของอ้อเองปัจจุบันนี้นะคะ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ InShape เนาะ อ้อจะไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวแบบนี้เลย นะคะ เพราะว่าด้วยงานมันคนละอย่างกันนะคะ แล้วก็เราก็ไม่สามารถไปเที่ยวกับองค์กรแบบนี้ ทีมแบบนี้ อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ซึ่ง ซึ่งมันมีความสุขมากๆนะคะ เราอยู่ไหนแล้วก็เนี่ยดูสิ เป็นภาพของความสุข ไปที่ไหนก็ถ่ายรูปกัน ได้ไปหลายที่มากๆเลยนะคะ ไปที่ที่เราไม่เคยไปเนาะ อันนี้ก็ไปเที่ยวกับแม่กุ๊กไปหัวหิน เอาลูกๆไป มีความสุขเด็กๆ โอเค คือแค่เราทำงานหนึ่งคนนะ แต่ทุกคนมีความสุขไปกับเราด้วยอะค่ะ ลูกเราเอาเข้ามาอยู่ในตรงนี้ ลูกเขาก็มีความสุข ลูกก็ คือเหมือนเราได้ซึมซับลูกไปในตัวได้ด้วยนะคะ เนี่ยเราอยู่ไหนเราทำงานได้หมด เราเราได้ประชุมงานด้วย ไม่ใช่แค่เที่ยวอย่างเดียวนะ คือเราได้แลกเปลี่ยนความคิดกันตลอดเวลาถูกไหมคะ เพราะว่าเราเราได้อยู่ด้วยกันแบบสองวันหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ย เราเราหนึ่งเราได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดของเราแล้วก็ของทีมของเรานะคะ เออ มีความสุขจะตาย อ่า นี่นะคะ ก็เที่ยวกับทีมคุยงานด้วย แล้วก็ได้ถ่ายรูปสวยๆเอาไว้โพสต์ เออ นี่ก็ได้ไปเที่ยวนะคะ ต่างที่ต่างๆเนาะ อย่างรูปกลางเนี้ยค่ะ น้องอ้อได้มีโอกาสไปที่ภูเก็ต รูปเนี้ยขอเล่านิดนึง มันเป็นรูปของความภูมิใจเนาะ คือน้องอ้อทำพี่คนนึงอะค่ะ ผอม แล้วเขาอะให้เหมือนให้รางวัลที่เราอะทำเขาผอมได้ เขาก็เลยเหมือนซื้อแพ็กเกจซื้อตั๋วซื้อทุกอย่างดูแลเราทุกอย่างให้เราไปอะค่ะ รูปนี้น้องอ้อได้ไปกับแม่น้องด้วยเนาะ แม่น้องก็ได้ไปนะคะ ไปกับไปภูเก็ตเนาะ เพราะว่าเราได้ทำพี่คนนึงเขาเขาผอมค่ะ แล้วเขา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 ให้เราแบบนี้เนาะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นงานที่แบบว่าเหมือนเกินกับคำว่าการดูแลไปแล้วอะคือเราดูแลเขาเรารักเขาเราห่วงเขาอย่างเงี้ยเขาก็ให้เรากลับมาด้วยความที่เขาก็รักเราเอ็นดูเราอย่างเงี้ยอืมมัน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 โอเคมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆนะคะ เก็บรูปมาโพสสวยๆไฮไฮอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ มันคือความสุขระหว่างทางมากๆค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือได้ไปเที่ยวกับพี่วันเนาะ ไปหนึ่งที่รูปต้องมีเกินสองร้อยอืม เพราะอะไร เพราะว่าสวยกันทั้งคู่ใช่ไหม มันก็มั่นใจกันทั้งคู่ มันก็ที่ชอบถ่ายกันไปทั้งคู่เลยอย่างเงี้ย รูปมันก็เลยเยอะ เออ มันก็เหมือนเนาะนิดนึง ขออวดความสวย ขออวด ขออวดความสวย ขอ ขออวดหุ่นหน่อยเนาะ นะ ใช่ เกินนะ อ้อว่าเกินสองร้อยด้วย ในแต่ละที่ที่อ้อไปนะคะ มันเป็นงานที่มีความสุขมากๆนะคะ อืม อ่า นี่ก็รูปสวยๆ อวดหุ่นเนาะ นั่งอยู่ในอ่าง ออกมาดูทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วก็รูปที่สามนะคะ เป็นรูปที่น้องอ้อได้มีโอกาสไปจังหวัดน่านนะคะ ไปบ้านพี่น้ำหวาน ถนนหมายเลขสามอะไรอย่างเงี้ย ถนนพับผ้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าอ้อไปคนเดียวอ้อไม่มีโอกาสได้ไปแน่ ไม่ไป แต่ว่าพออ้อมาทำงานตรงนี้นะคะ อ้อมีโอกาสได้ไปเนาะ ก็เขาก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณ คือ มันเป็นความสุขจริงๆนะคะ ไม่ว่าเราจะไปเชียงใหม่ด้วยกัน ไปน่านด้วยกัน ไปมาเยอะจริงๆอะค่ะ ไปกับพวกแม่ๆมาเยอะมากๆนะคะ มันเป็นการเปิดโลกของอ้อมากๆเลยนะคะ อยู่ไหนเราทำงานได้หมด ไม่ว่าจะอยู่บนเขาจำได้เลยว่า มีผู้ซูมกัน องค์กรแม่กุ๊กมีคนผู้ซูมกันหลายคนมาก เป็นทั้ง เอ็ม ซี เป็นคนพูด อยู่บน ดอย ม่อนแจ่ม เออ คือแบบหาที่พักแบบให้มันมี Wi-Fi แบบหารีวิวแบบยังไงให้มันมี Wi-Fi เยอะๆแบบไม่สะดุดอย่างเงี้ย คือเราก็สามารถไปได้อะแล้วอยู่บนดอยอะเราก็สามารถทำงานได้พูดซูมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ บางคนไม่ได้ทำงานก็จิ้มหมูกระทะอย่างเงี้ย จิ้มจุ่มหมูกระทะ คนไหนทำงานก็ไปอยู่ในกระโจมที่มันแบบ อยู่คนเดียวพูดงานไปอะไรอย่างเงี้ย แยกกันไป พอเราซูมเสร็จแล้วก็สามารถมาปาร์ตี้ได้ต่ออย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเนาะ เงี้ยค่ะ ในไปที่เที่ยวต่างๆเนาะ คือแบบ มี happy มีความสุขมากๆ เราไม่ใช่แค่อย่างที่อ้อบอกอะค่ะ เราไปเที่ยวทุกครั้งเราได้แลกประสบการณ์กลับมา เราได้ประสบการณ์กลับมาทุกครั้ง เราได้เปลี่ยนความรู้กลับมาทุกครั้ง นะคะ เออ เนาะ นี่ รูปนี้ อ้ออยากจะบอกว่า รูปเนี้ยค่ะ มันเป็นรูปที่โคตรมีความสุขที่สุดแล้ว มันมันเป็นเป็นเป็นรูปแค่แบบนั่งกินกากาแฟเนาะ กาแฟทิพย์ด้วยซ้ำ เออ แต่มันคือชีวิต ที่ออกแบบได้ เรื่องงาน เรื่องเที่ยว เรื่องเดียวกัน คืออย่างน้อยๆอ่ะ อ้อเลือกงานตรงนี้แล้วอะค่ะ เลือกงาน InShape แล้ว อ้อมองมันคือธุรกิจของอ้อแล้วอะค่ะ มันง่ายมากๆ อ้อไม่ต้องไปตื่นเจ็ดโมง เพื่อเข้าทำงานแปดโมงตอกกะ เอ้ย อะไรนะ ตอกบัตร ใช่ไหม แล้วก็ไม่ต้องรอเลิกงานห้าโมง ขับรถกลับบ้านกว่าจะถึงบ้าน ไม่ต้องเข้ากะ ไม่ต้องทำ อะไรรายงานใคร ไม่ ไม่ ไม่ต้อง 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 ไม่ต้องอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย พอเรามาทำในธุรกิจเนี้ยค่ะ ง่ายมากๆ อ้อจะตื่นกี่โมงก็ได้ ถ้า ถ้า upline ไม่โทรตาม จะตื่นกี่โมงก็ได้ใช่ไหม ใช่ <laughs> แล้วก็ จะ จะทำอะไรก็ได้ก็ง่าย คือใช้ชีวิตแค่ ดูแลตัวเอง ดูแลน้ำหนักให้คงที่ ดูแลรูปร่าง แต่งหน้าให้สวย แต่งตัวให้สวยให้ดูดี ให้มีความมั่นใจ แล้วก็ออกไปถ่ายรูปเพื่อเอาไว้โพสต์งาน งานมันมีแค่นี้เองอะหลักๆมันมีแค่นี้เองอะค่ะ คือแล้วเราก็ได้ไปในที่ที่เราไม่เคยไป เราได้ไปเที่ยว เราได้ไปร้านกาแฟแปลกๆใหม่ๆตลอดเวลา ร้านไหนเปิดใหม่เราไปก่อนอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่ ที่ทุกคนใฝ่ฝันแหละน้องอ้อเชื่อนะ แต่เราโชคดีกว่าคนอื่นตรงที่เราเจอมันก่อน เราเจอธุรกิจ นี้ก่อนคนอื่น มันเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์ที่สุดแล้ว เนาะ คือ ด้วยความที่ รูปเนี้ยมันเป็นรูปวันที่อ้อไปกับทีมพี่แซม แล้วเราถ่ายแล้วเรากลับมาให้ ให้คนที่บ้านดูอย่างเงี้ย มันเป็นรูปที่แบบ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบ เออ เรา เรามีเวลาว่างอย่างเงี้ยนะไปนั่งถ่ายรูปจิบกาแฟ หรอ หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่วันที่สิบห้าเรามีเงินเข้าอ่ะ เออ วันที่สิบห้าเรามีเงินเข้าแบบเป็นก้อนอย่างเงี้ย คือแบบมันง่ายอ่ะ แล้วมันก็ดีอ่ะ ทำไมเราจะไม่ทำมันอ่ะ ทำไมเราจะไม่อยู่กับมัน ไม่อยู่กับงานนี้หรอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน้องอ้อบอกได้เลยนะคะว่าน้องอ้อดีใจที่น้องอ้อเจอธุรกิจนี้เร็ว อืม ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม เออ <laughs> แม่ก็บอกว่าคนที่บ้านโอนตังค์ให้ด้วย ใช่ รูปสวยโอน รูปไม่สวยไม่โอนนะแม่ เออ รูปต้องสวยเท่านั้นถึงจะโอนนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะ น้องอ้อ ได้มีโอกาสมาพูดเกี่ยวกับการเที่ยวกับงานเรื่องเดียวกันเนาะ น้องอ้อก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ให้โอกาสน้องอ้อนะคะ ได้มาพูดนะคะ เรื่องของอ้ออาจจะเป็นเรื่องที่แบบดูง่ายนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ มันก็ง่ายจริงๆแหละ คือมันก็แค่แค่นี้จริงๆอ่ะ งานของเรามันแค่นี้จริงๆนะคะ น้องอ้อก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะคะ ได้มีโอกาสมาแชร์ในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ